5 แนวคิดฉบับญี่ปุ่นให้เลิกขี้เกียจ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ชา-ตินีมีเรื่องเล่า พื้นที่เล็กๆ ที่เราจะชงชาคนละแก้ว แล้วค่อยๆ ชวนกันคิด ชวนกันคุยแบบไม่รีบร้อน วันนี้ผมขอชวนทุกคนมาคุยเรื่องหนึ่งที่หลายคนรู้สึกผิดกับมันบ่อยมาก นั่นก็คือความขี้เกียจ แต่วันนี้เราจะไม่ด่าตัวเอง ไม่กดดันตัวเอง เราจะใช้แนวคิดแบบญี่ปุ่น 5 ข้อ ที่ช่วยให้เราขี้เกียจน้อยลง แบบเป็นธรรมชาติ แบบที่ทำได้จริงในชีวิตประจำวัน พร้อมแล้วหยิบชาแล้วมาฟังกันครับ แนวคิดที่ 1 Ikigai อิคิไก ถามตัวเองว่าทำไปเพื่ออะไร Ikigai คือการหาคำตอบว่า อะไรคือเหตุผลที่เราตื่นมาในแต่ละวัน ไม่ต้องใหญ่ ไม่ต้องยิ่งใหญ่ระดับเปลี่ยนโลก แค่ตอบให้ได้ว่า งานที่ทำอยู่มันเชื่อมกับตัวเรายังไง เช่น ทำงานเพื่อให้ครอบครัวสบายขึ้น ทำโปรเจกต์เพื่อได้ทักษะที่อยากมี ทำงานวันนี้เพื่อให้ตัวเราปีหน้าฉลาดกว่านี้ คนเราจะขี้เกียจน้อยลงทันที เมื่องานเดิมๆ กลายเป็นงานที่มีเหตุผล เพราะสมองเราไม่อยากลงแรงกับอะไรที่ไร้ความหมาย แต่ถ้ามีคำว่า เพื่ออะไรมารองรับ งานเดิมๆ จะเริ่มมีน้ำหนัก แล้วเราจะลุกขึ้นทำมันง่ายขึ้นมาก ลองถามตัวเองเบาๆ ตอนเริ่มงานว่า วันนี้ฉันทำเพื่ออะไรนะ คำตอบหนึ่งประโยคช่วยไล่ความขี้เกียจได้ดีมากครับ แนวคิดที่ 2 Hansei ทบทวนตัวเองแบบไม่ด่าตัวเอง Hansei คือการทบทวนตัวเองตอนท้ายวัน แต่ไม่ใช่แบบ ฉันแย่มาก ฉันไม่มีวินัย ไม่ใช่แบบนั้นเลยครับ ให้เช็คเบาๆ ก่อนเข้านอนว่า วันนี้เราทำอะไรดีนะ แล้วตรงไหนที่เราขี้เกียจไปหน่อย มันเกิดจากอะไร ทำไมเราถึงเบื่อหรือผัดผ่อน เราไม่ได้ทำเพื่อตีตราตัวเอง แต่ทำเพื่อเห็นแพทเทิร์น พอเห็นชัดขึ้นว่าเราขี้เกียจช่วงไหน เหตุการณ์แบบไหนกระตุ้น เราก็จะค่อยๆ ปรับตัวเองได้ แบบไม่ฝืน ไม่กดดัน และที่สำคัญไม่เกลียดตัวเอง ลองทบทวนวันละ 2 นาที คุณจะรู้จักตัวเองเก่งขึ้นมากครับ แนวคิดที่ 3 Mottainai เสียดายเวลา เสียดายศักยภาพตัวเอง คำว่า Mottainai แปลประมาณว่า เสียดายจังเลย แต่เป็นความเสียดายที่ทำให้เรารู้สึกว่า เวลาเรามีค่ากว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นะ ทุกครั้งที่เราไถมือถือเพลิน ก่อนจะรู้ตัวก็หายไปครึ่งชั่วโมง ลองถามตัวเองคำเดียวว่า มตไตไนไหม เสียดายช่วงเวลานี้จัง บางทีไม่ได้ต้องเลิกไถมือถือ แต่แค่เปลี่ยนมาโฟกัสจริงจัง 25 นาที แบบโปโมโดโร ก็ดีกว่าปล่อยให้ทั้งวันละลายไปแบบไม่ได้อะไร เวลาเป็นทรัพยากรเดียวที่ซื้อคืนไม่ได้ ถามตัวเองว่าเสียดายไหม เราจะกลับมามีสติเร็วขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อครับ แนวคิดที่ 4 Ganbaru ไม่ต้องเพอร์เฟกต์แค่ทำให้ดีที่สุดในวันนี้ กันบารุคือการพยายามให้ดีที่สุดในสภาวะที่เรามี ถ้าวันนี้พลังเหลือไม่เยอะก็ไม่จำเป็นต้อง100%ทำ 30%ก็ถือว่าชนะความขี้เกียจแล้ว เพราะ 30%ดีกว่า 0%และการแตะงานทุกวันแม้จะน้อย จะสร้างโมเมนตัมดึงเราไปข้างหน้าเอง คำที่ผมชอบมากคือ better than nothing ดีกว่าไม่ทำอะไรเลย ขอให้วันนี้เป็นวันที่เราแตะงานแม้จะไม่เยอะ แค่นั้นก็เพียงพอแล้วครับ แนวคิดที่ 5 Kaizen เลิกฮึดทีเดียวเยอะๆ แล้วพัง แต่ค่อยๆ ดีขึ้นวันละนิด ไคเซนคือการพัฒนาเล็กๆ อย่างต่อเนื่อง เริ่มจากสิ่งที่เล็กจนปฏิเสธไม่ได้ เช่น เขียนหนึ่งหน้า ทำงาน 5 นาที เก็บโต๊ะหนึ่งมุม ออกกำลังกาย 3 นาที มันฟังดูน้อยมาก แต่คนที่ทำเล็กๆ ทุกวันจะไปได้ไกลกว่า คนที่ฮึดทีเดียว 3 ชั่วโมงแล้วหมดไฟ ทำเล็กๆ แต่ทำทุกวัน สุดท้ายมันจะพาเราไปไกลกว่าที่คิดครับ ทั้ง 5 แนวคิดจากญี่ปุ่นนี้ไม่ได้สอนให้เรากลายเป็นคนที่ซุปเปอร์มีวินัย แต่ช่วยให้เราเข้าใจตัวเองและค่อยๆ ดีขึ้น โดยไม่ต้องดุ ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องลงโทษตัวเอง Ikigai ทำไปเพื่ออะไร Hansei ทบทวนตัวเองแบบอ่อนโยน Mottainai เสียดายเวลาชีวิต Ganbaru ทำเท่าที่ดีที่สุดในวันนี้ ไคเซน ดีขึ้นวันละนิด ถ้าวันนี้คุณฟังจบแล้ว รู้สึกอยากลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่าง ไม่ต้องเยอะนะ แค่เริ่มนิดเดียวก็ถือว่าก้าวไปแล้ว ขอบคุณที่ชงชามานั่งฟังกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับ Cha-ตินีมีเรื่องเล่า รายการที่ชวนคุณพักใจ แล้วค่อยๆ กลับไปใช้ชีวิตอย่างเบาสบาย